ถ่ายเลย
อ่า
อ่ะ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะคุณตาตาก่อน
เนี่ย
สอบข้าเลยลูกไว้สิโส
อ่าดินสอสีให้ตอนนี้เลย
เก็บไปกินโรงเรียน
ค่ะ
ไอ้กระเป๋าดี
ได้เลยอันนี้แม่เก็บไว้ที่บ้านนะลูกนะ
อันนี้หนูจะ
เอาไปทำไมลูกเก็บไว้ที่บ้านเดี๋ยวเขาจะแย่เอาอ่ะเออมานี่
นี่สวยด้วย
สวยขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะนะ
เออ
สวยด้วย
เฮ้ยสวย
ขอเปล่าอ้าว
อันนี้นี่ขอบคุณที่ค่ะ
อืม
ขอเปล่า
มาชอบอย่างนี้แหละถ้ามันไปในเมืองมันจะชอบซื้ออย่างเนี้ย
มี รอเออ
เรียน เก่งๆนะ
ค่ะ
เรียนอ่าเรียนดีๆขยันขยันอ่า
นี่แหละนี่มันเสีย
ดินสอ
ดีสอซื้อเนี่ย
อ่าสาธุ ดินสอสี
โลกโอเจ
เออเดี๋ยว
อ้าว
ขอบคุณค่ะลูก
เก็บเอาไว้ใช้
ค่ะ
เอาไปเรียน
ประกบก็มี
น้องผีเก๋ๆเลย
เออเอาไป
เจคือดีนะมาเนี่ย
เรียนเก่งๆนะ
<laughs> มันชอบอยู่แล้วเวลาถ้าไปในเมืองจะซื้อดีน้ำมาแล้วก็สีเนี่ยเป็นหลายตาหลาย
เออ แล้วเออ เราไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ก็ซื้อ อันนี้ไม่ได้ไม่เติมไม่ได้ไม่ได้ซื้อแล้วค่ะ
เออ เออไม่ต้องซื้อแล้วอ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุ อ่า ไม่ใช่เปอร์
สี
ค่ะ
อ่า
อันนี้สีเออเอาไปเลยลูกเอาไปที่ในโรงเรียนเนาะ
แต่ว่าแกขี่มาจริง
ไปโรงเรียน
ใช่
ๆขี่เบี้ยวสองขี่เจ๊
ไม่ใช่เปอร์ เอาสมุดให้ เอาไปเรียนหนังสือนะ อ่ามี
เดี๋ยว
มีมีปากกาดินสอ อ่า มีดินสอสี
โอเค
มีขนม แล้วดินสอสีหมดหรือยัง
ยังครับ
อ่า
เออ
อ่า อ่า
ชอบเด็ก เด็กชอบ
ที่ที่ไม่อยากสว่าง
อ่า อ่า
ที่สี
สีเอาสี มีไหม มีมีอีกไหม ให้
ชิ้นนี้
Qua mà được sao chứ vậy thế cái thế thế này nó mò hiện ta rồi.
อืม
Thế
ถ้าเสียไปเลย
หาสีไหนให้เขาเรียก
สีชมพู
อย่าเศร้า
นี่หวานแหววด้วย เอา เอาสมุดฝากแม่ไว้ที่บ้านก็ได้
อ่าไม่เป็นไร
เอาไปเดี๋ยวหาย
ก็มีกับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวเพื่อนแย่ง
อ่า อ่า
เรียนหนังสือเก่งๆอ่ะ
อ่าเรียนเรียนดีๆอ่า อ่า อ่า สมุดกับสมุด
เดี๋ยวเดี๋ยวสมุดไปด้วย
เออ
เอ๊ะอันนี้ใช้ป่ะไม่ใช้
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยววันหลังเอาเสื้อมาให้นะ
ใช่ใช่เขา มีกี่อัน
นะ
ดินสอสีอ่ะ
เขาไม่เอาเอาว่า
เอา เอาไหม
ไม่เป็นไรครับผมเอา
เขาผู้ชาย
ฮะ
<laughs> ขอผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชาย
เหรอ
ไม่ใช่ผู้หญิง
เหรอ แจกของเด็ก
นี่เลยปู่
อ่า อ่า
ตาคือเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่า
แน่แน่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า อ่า
บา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 
อ่านี่นี่นี่
เนี่ยโนโน
โอ้เนี่ยเด้
โนครับ บาบาบาพาราเนี่ยบาเนี่ย เนี่ย โอเค
อืม
ครับอย่าพลาดเยอะบาเยอะ ครับ แล้วพอใจต้าบ่าวไปยะเนี่ย
อ่า บาบาบา บาเด้ บาโซคา อ่าเอาไม่ชเปอร์
นี่
เอาไป
โอ้ยชเปอร์อย่าง
เอาไม่ชเปอร์เอาไม่